ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะเรื่องใหม่เนาะเป็นเรื่อง TED Ed เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราสอนเราสอนทุกคนไปแค่ว่าทำบทเรียนใน TED Ed ยังไงใช่ไหมแต่สมมติว่าหลังจากที่เราทำบทเรียนไปแล้วนะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยทำบทเรียนของเราไปแล้วทีนี้ถามว่าเราจะเอาคำตอบของนักเรียนหรือจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรไปบ้างจะทำยังไงนะคะอ่าอย่างแรกก็เข้ามาที่ TED Ed Account ของเราเหมือนเดิมนะคะตามภาพเสร็จแล้วเราก็ไปที่ manage เนาะเราก็ไปที่ lesson นะคะเราก็จะเจอกับหน้านี้ซึ่งมีบทเรียนของเราเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะก็จะมีอยู่หลายๆบทเรียนอ่าสมมุติว่าบทเรียนชื่อว่า geological time scale อันเนี้ยนะคะมีนักเรียนมาทำแล้วถ้าเรามีนักเรียนมาทำจะสังเกตเห็นตรงนี้ค่ะ review student work อ่ะมันจะขึ้นสีแดง หมายความว่าบทเรียนเนี้ยมีคนมาทำและแล้วก็มีคำตอบแล้วเรียบร้อยตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเทาๆแบบนี้หรือหรือดำๆแบบนี้ก็หมายความว่ายังไม่มีนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วบทบทเรียนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีนักเรียนมาทำใช่ไหมคะอ่าแต่อันนี้สมมุติว่ามีนักเรียนมาทำแล้วนะคะเรากด review student work ไปปุ๊บ นะคะจะขึ้นหน้านี้ค่ะเป็น หน้าที่เป็น report นะคะว่า active student เนาะชื่อนักเรียนที่มาทำคือใครอันนี้ก็จะเป็นเด็กหญิง Jintana Wongta นั่นเองนะคะคือใช้อีก account หนึ่งมาทำเนาะแล้วก็เขาก็จะบอกว่าเด็กคนนี้ทำ multiple choice ไปทั้งหมดนะ ได้ ถูกหกข้อในแปดข้อแต่จริงๆ multiple choice ใน TED Ed เนี่ยถ้าเด็กๆเปิด hint ใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบสามารถจะทำให้ถูกหมดได้นะคะแต่ว่าเขาอาจจะต้องใช้ความพยายามสิบครั้งแล้วถูกแปดครั้งคือ TED Ed ก็จะ record เอาไว้ว่าเด็กทำทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอบถูกเท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็จะเห็นพัฒนาการของเด็กๆนะว่าเขาทำถูกไม่ถูกยังไงสำหรับ Open Answer เนี่ยเราก็จะได้คำตอบมาซึ่งใน TED Ed เขาจะไม่ได้มี answer sheet สำหรับการตอบคำถามที่เป็นคำถามปลายเปิดถูกไหมคุณครูก็ต้องไปเอาข้อมูลออกมาแล้วมาดูว่าเด็กๆเนี่ยตอบอะไรบ้างใช่ไหมคะข้อนี้อย่างบทเรียนนี้มี คำถามที่เป็น Open End สองข้อ ใช่ไหมคะแล้วก็ discussion เนี่ยยังไม่มีเด็กตอบเลยทีนี้ เราสามารถที่จะไปรีวิวได้ด้วยนะว่าเด็กคนนี้เขาทำแต่ละข้อแล้วเขาตอบอะไรได้บ้างก็คือไปกดตรงรีวิวเนี่ยนะคะ เราก็จะเหมือนเสมือนว่ากลับไปยังอดีตชาติของเด็กนะเราไปดูว่าเด็กเขาทำข้อหนึ่งเนี่ยเขาตอบอะไรข้อสองเขาตอบอะไรถ้าเขาตอบผิดนะคะเราก็สามารถที่จะ รู้ว่าเด็กคนนี้ตอบผิดอะไรบ้างแล้วก็ในข้อสอบที่เป็น open end เราก็จะรู้ว่าเขาตอบเรื่องอะไรใช่ไหมคะสมมติมีนักเรียนอยู่ในห้องเรียนเราสักประมาณยี่สิบคนหรือสามสิบคนเราก็จะไป take a look in deep ได้แหละว่าเด็กคนนี้ มีคำตอบอย่างไงบ้างนะคะแต่ว่ามันก็จะดูยุ่งยากเนาะถ้าเราต้องกดไปทีละคนทีละคนใช่ไหมมีวิธีการเขามีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะคะเรากลับไปที่ manage เหมือนเดิม อันนี้สามารถจะเลือกได้เนอะว่าเป็นจะเอาจะดูเด็กคนไหนนะคะ view answer for stats อ่ะกลับมาที่ stat เหมือนเดิม แต่สมมุติเราอยากได้ข้อมูล in deep กว่านั้น สมมติมีเด็กเยอะๆเลยนะคะ เราสามารถจะโหลดไฟล์ที่เป็น ซี เอส วี ไฟล์ได้ ซี เอส วี มันก็จะคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆ Excel สามารถจะ export ไปเป็น Excel ได้ ถ้าใครทำ Google Form นะคะก็จะมีอะไรแบบนี้เหมือนกัน เราก็โหลดนะคะโหลดมาปุ๊บ ก็จะได้ไฟล์ชื่อว่าเป็น lesson แล้วก็มีหมายเลข แล้วก็มี question นะ แล้วก็มีไฟล์เป็น ซี เอส วี เนาะอ่าพอเราได้ไฟล์ ซี เอส วี มานะคะ ปัญหาของไฟล์ ซี เอส วี ตอนนี้ของเราน่าจะเป็นว่า เอ้ยทำไมมันกลายเป็นตัวยึกยือ เหตุผลที่มันเป็นตัวยึกยือ เพราะว่าเราใช้ภาษาไทยนะคะ ทีนี้มันก็ต้องมีเทคนิคแหละ คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษไม่มีปัญหานะคะ สามารถจะได้คำตอบเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะแต่ถ้าเป็นภาษาไทยทำยังไงนะคะอ่ะวิธีการก็คือว่าเราจะขอเปิด Excel ขึ้นมา Excel เปล่าๆขึ้นมาใหม่นะคะ แล้ววิธีการนะที่จะทำให้มันเปลี่ยนไปเป็นภาษาไทยนะ ดูดีๆนะคะ เป็นวิธีการที่น่าสนใจแบบไปสมมุติเปิด Excel เปล่ามาหนึ่งอันนะคะ แล้วไปกดตรง Data นะคะ ฟังก์ชันนี้ทุกคนไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก แล้วไปกดที่ from text ซี เอส วี นะคะ ก็คือจะเป็นการ export ไฟล์ ซี เอส วี เข้ามา แล้วเราก็ไปหาว่าไฟล์เมื่อกี้ที่เราโหลดมานะมันอยู่ตรงไหนอ่า รู้สึกว่ามันจะไปอยู่ใน temp ไม่เป็นไรนะคะ ไฟล์นี้งั้นเรา save as ไปก่อนละกัน ขอ save as ไปที่ desktop นะคะ ชื่อว่า answer one นะคะ สมมุติว่า save ไว้นะที่ desktop นะ ชื่อ answer one นะคะ ลองไปดูซิอ่ะ ไฟล์นี้นะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้นะคะ ให้กลายเป็นภาษาไทย อ่ะ เราปิดตัวนี้ไปก่อน แล้วเราก็มีอันนี้นะนะคะ ไปที่ data ไป from text ซี เอส วี ไปไฟล์ original ที่เราทำไว้เมื่อกี้คือ answer one ใช่ไหม แล้วก็ไป import เข้ามานะคะพอเราไป import เข้ามาปุ๊บ อ่ะเขาก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกแบบนี้ค่ะ answer one dot ซี เอส วี สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะคะ ไปเลือกโค้ดตรงนี้นะ ให้เป็น หกห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง Unicode ยู ที เอฟ แปด ลองกดนะคะ พอกดปุ๊บอ่าสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น มันกลายเป็นภาษาไทยแล้ว ยกเว้นตรงสูตรแหละนะคะ ที่เป็น multiple choice มันจะมี diff diff หน้า diff หลังอะนะนะคะไม่ใช่ diff integrate เป็นเป็นสูตร อันนี้อันนี้ต้องไปลบออกเองนะคะ ถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้ แต่ปกติ multiple choice เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คำตอบของมันอยู่แล้วใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะให้กดโหลดเนาะพอเรากดโหลดปุ๊บนะคะ จะเห็นว่าข้อมูลของเด็กหญิงจินตนานะคะ ก็ได้เข้ามาอยู่ในไฟล์ Excel ของเราเรียบร้อยแล้ว ในส่วนที่เป็น multiple choice ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีคำตอบเนี่ยขึ้นมาเรียบร้อย สามารถวางไข่บนบกสัตว์สามารถปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเด็กคนนี้นะคะอตอบอะไรบ้าง ทีนี้สมมุติเราไม่สนใจ multiple choice เลยนะ เราต้องการแค่ open อย่างเดียว open answer อย่างเดียวนะคะ เราก็อาจจะ ลบลบ multiple choice ของเด็กคนนี้ออกไปก็ได้เนาะแล้วให้เหลือแค่ open นะคะเพราะว่า multiple choice เด็กก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาตอบอะไรได้ใช่ไหมแบบนี้ ก็ได้แล้วก็เอาคำตอบนะคะที่เป็น open ของเด็กสองข้อเนี้ย นะไปทำการให้คะแนนวิเคราะห์หรืออะไรก็ว่าไป นะคะให้คะแนนเด็กๆได้ต่อได้นั่นคือ นั่นคือข้อดีของการ export ข้อมูลออกมานะคะแล้วก็มันก็เหมือนกับเราตรวจการบ้านธรรมดาแล้วเราก็สามารถที่จะ feedback สามารถจะ give a feedback เนี่ยค่ะตรงนี้ให้กับเด็กๆได้ด้วยว่าสมมุติเขาตอบมาอย่างเงี้ยแล้วคำตอบอาจจะถูกหรือไม่ถูกหรืออย่างไรนะคะอาจารย์สามารถที่จะใส่ feedback แล้วก็ส่ง feedback ตรงเนี้ยกลับไปให้เด็กแต่ละคนได้ก็คือมันไม่ได้มีระบบ feedback เนอะอาจจะเอาตรงนี้ไปใส่ใน Google Classroom แล้วก็ feedback กลับไปทีละคนทีละคนอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ลองไปดีไซน์กันดูว่าอาจารย์จะเอาข้อมูลนะจาก TED เนี่ยเอาไปใช้ยังไงแล้วก็ลองลองดีไซน์นะคะวิธีการที่จะ feedback เด็กกลับไป เนาะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ติดไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วว่าจะมาสอนเรื่องนี้นะคะก็วันนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะและอยากให้ทุกคนลองนะคะเอา TED Ed ไปใช้นะเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการสอนการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็ทำให้อาจารย์ลดระยะเวลาแล้วเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็มาถามกันหลังไมค์ได้นะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ